ความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยนะ การฟังธรรมทุกวันทุกวันมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยสะสมบุญ ทำให้บุญของเรามันเจริญเขาเรียกปุญญาภิสันทา ปุญญาภิสันทังอารัตถังตัสสานุภาเวนะ การทำบุญเนี่ยมันผลักดันทำให้จิตใจของเรามันเจริญก้าวหน้าพัฒนาสถาพร ก็วันนี้ เราก็มาฟังเรื่องของการศึกษาพระอภิธรรม เกี่ยวกับเรื่องของพระธรรมคำสอน เกี่ยวกับเรื่องของจิต ช่วงนี้กำลังบรรยายอยู่ในข้อที่ว่ามหาวิปากจิตนะ จิตที่มีผลมากหรือจิตที่มีผลใหญ่ที่เป็นผลของกุศลนั่นแหละท่านเรียกว่าวิมหาวิบาก ในมหาวิปากจิตคือจิตที่เป็นวิบากคือจิตที่นำส่งผลเนี่ยคือตัวเป็นผลที่เกิดขึ้นจากตัวกรรมคือกุศล เวลาส่งผลทำให้ไปเกิดในภพภูมิ ตัวส่งผลเกิดขึ้นครั้งแรกนะเขาเรียกว่าปฏิสนธิ ทำหน้าที่สืบต่อภพใหม่ การปฏิสนธิของสัตว์นั้นปฏิสนธิ ในจิตอันประกอบด้วยไตรเหตุคือประกอบด้วยเหตุสาม เขาเรียกว่าสชาติกะปัญญา คือเกิดขึ้นพร้อมด้วยกับปัญญา คนประเภทนี้เวลา เกิดมาแล้ววิบากผลเนี่ยมันประกอบด้วยปัญญาเวลาปฏิบัติวิปัสสนาจะเป็นเหตุให้บรรลุมรรคบรรลุผล แต่ถ้าจะเจริญสมถกรรมฐานจำเป็นจะต้องได้ฌาน ถ้าบารมีเข้าถึงความแก่กล้า เขาเรียกว่าสชาติกะปัญญา เป็นติมนุษย์ที่เป็นติเหตุ เวลาปฏิสนธิมันส่งผลทำให้บุคคลผู้ ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ติเหตุเป็นมนุษย์ก็ได้ เป็นเทวดาก็ได้ ในสองภูมินี้นะเป็นมนุษย์กับเทวดา ในปฏิสนธิกาล เวลา มหาวิบากมันส่งผล มันเป็นกุศลที่ประกอบด้วยไตรเหตุคือเป็นกุศลญาณสัมปยุต เวลาทำให้มาเกิดแล้วถ้าเกิดเป็นคนถ้าเจริญวิปัสสนา เจริญวิปัสสนากรรมฐานบุคคลผู้ปฏิสนธิด้วยไตรเหตุนี้จะเป็นเหตุให้ บรรลุ ถึงสิ้นอาสวะกิเลสเป็นพระอรหันต์ เขาเรียกว่าเป็นวิสุทธิเทพ เป็นวิสุทธิเทพเป็นเทพเหนือเทพ คำว่าเป็นเทพเหนือเทพนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายเขาจึงเรียกชื่อว่าอรหันต์ แปลว่าผู้ควร ทำการสักการะบูชากราบไหว้ เป็นนาบุญของโลกด้วย นี่วิสุทธิเทพ สำหรับ เป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดี แต่ถ้า มาปฏิสนธิ ทำให้ไปเกิดเป็นเทวดา การไปเป็นเทวดาจะเป็นเทวดาชั้นจาตุมก็ตาม ที่เรียกว่าจาตุมก็คือเรียก โดยตำแหน่งการปกครองเพราะว่าชั้นนี้มี ผู้ปกครองอยู่สี่ทิศเขาเรียกว่าท้าวจตุโลกบาล พวกยักษ์พวกนาคพวกครุฑพวกคนธรรพ์ พวกนี้ก็เรียกว่าพวกเทวดาชั้นจาตุม เทวดาชั้นจาตุมเนี่ยญาติโยมไม่ต่างอะไรกับมนุษย์เป็น ทวิเหตุก็มีเป็นติเหตุก็ดีแต่ที่กล่าวนี้พูดถึงติเหตุก่อน เป็นเทวดาที่เป็นติเหตุ การปฏิสนธิ โดยกำเนิดเกิดขึ้นในเทวโลกอย่างนี้ เขาเรียกว่าอุปติเทพ ในเทวดาชั้นจาตุมเนี่ยมีอยู่สามจำพวกด้วยกัน เทวดาที่อาศัยพื้นแผ่นดินอยู่อาศัยเขาเรียกว่าภูมัฏฐเทวดา เป็นเทวดาชั้นจาตุมความเป็นอยู่เสมอพื้นมนุษย์ เพราะอาศัยพื้นแผ่นดินท่านยังเรียกว่าภูมัฏฐเทวดา เทวดาเหล่าใดที่อาศัยต้นไม้อยู่ อาศัยวิมานคือต้นไม้เทวดาพวกนั้นเรียกว่าลุกขัตถเทวดา ในพระวินัยปิฎก พระภิกษุท่านจะไปตัดไม้ ซึ่งต้นไม้นั้นเป็นวิมานของเทวดา เทวดาก็บอกพระ ภิกษุว่าพระคุณเจ้าอย่าตัดต้นไม้เลย ต้นไม้นี้เป็นที่พักอาศัยเป็นที่อยู่ของดิฉัน พระก็ไม่ฟังคำ เทวดาก็เลยเอาลูกเนี่ยเอาแขนลูกไปทาบกับต้นไม้ไว้พระไม่เชื่อฟังว่าเทวดามาขวางเราได้ยังไง พระก็เลยตัดต้นไม้แขนเทวดาขาด เทวดาโกรธโกรธพระ ถ้าจะฆ่าก็ฆ่าได้เทวดา เนี่ยเทวดาก็มีศีลอยู่พอระลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลยไปฟ้องพระพุทธเจ้า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระพุทธเจ้าเห็นความอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่เทวดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่าภิกษุรูปใดตัดต้นไม้ต้องอาบัติปาจิตตีเนี่ยเห็นไหมญาติโยม เพราะต้นไม้ทั้งหลายแหล่นั้นเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าเทพเทวาเขาเรียกว่าเทวดาชั้นจาตุมที่อาศัยตามต้นไม้เขาเรียกว่าลุกขัตถเทวดา แต่ถ้าเป็นเทวดาที่อิงอาศัยอยู่บนอากาศ บนอากาศนี้เขาเรียกว่าอากาสัทธเทวดา เพราะฉะนั้นในสวรรค์ชั้นจาตุมเนี่ยมีเทวดาอยู่สามจำพวก พวกที่หนึ่งอาศัยพื้นแผ่นดิน ก็เรียกว่าภูมัทธเทวดา ส่วนเทวดาที่อิงอาศัยอยู่ตามต้นไม้ท่านเรียกชื่อว่าลุกขัตถเทวดา ถ้าเทวดาที่ไปอิงอาศัยอยู่บนอากาศ ช่องว่างในอากาศเนี่ยมีวิมานของเทวดานะญาติโยม เขาเรียกว่าอากาสัทธเทวดา นี่เทวดาชั้นจาตูม ส่วนพวกเทวดาที่ไปปฏิสนธิเป็นติเหตุ ไปเกิดสูงจากชั้นจาตูมขึ้นไปเขาเรียกว่าดาวดึง คำว่าดาวดึงนี้มาจากภาษาบาลีว่าตาวติงสะหรือเตติงสะแปลว่า เกิดจากมานพสามสิบสามคนนะตาวติงสะแปลว่าสามสิบสาม ท่านบอกว่ามีเทวดาสามสิบสามคน ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ฉะนั้น สวรรค์ชั้นนี้จึงชื่อว่าตาวดึงหรือตาวติงสะ มันก็มีเรื่องอย่างที่เล่าว่า มัคคมานพแกเป็นคนใจบุญสุนทรทาน ชอบทำถนนขุดน้ำบ่อก่อศาลา เวลาทำไปก็มีพวกเห็นดีด้วยถึงสามสิบสามคนสร้างกุศลในเมืองมนุษย์ สิ้นอายุขัยตายจากมนุษย์แล้วผุดไปเกิดเป็นเทวดาด้วยอานุภาพของกุศลกรรม เป็นปฏิสนธิด้วยโอปปาติกะกำเนิดเป็นอุปติเทพนะคำว่าอุปติเทวะเนี่ย เป็นเทวดาจริงๆ ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่เรียกว่าชั้นดาวดึงส์ก็เพราะว่ามีมานพสามสิบสามคนไป ไปเกิดในชั้นนี้นะ เดี๋ยวมีเวลารายละเอียดอาตมาก็จะได้นำมาบรรยายในขั้นตอนสืบต่อไป ส่วน เทวดาชั้นที่สามขอเรียกว่า ชั้นยามานะชั้นยามะ ที่เรียกว่ายามะเพราะว่ามี มีเทวดาชื่อว่าท้าวยามะนะเป็นประธาน นะ ส่วน เทวดาชั้นที่สี่ ชื่อว่าดุสิตดุสิตเนี่ยมีสันดุสิตเทพบุตรเป็นประธาน มีสวนนันทวันผู้ใด มีจิตใจไม่รื่นเริงในการที่จะสวยทิพสมบัติแล้วจะต้องไปสวนนันทวัน เมื่อไปสู่ชมสวนนันทวันแล้ว จิตใจของบุคเทวดานั้นก็จะคลายทุกข์ได้จึงชื่อว่าดุสิต บุคคลผู้บำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า เราอัครสาวกหรือพระปัจเจกับพระพุทธเจ้าพุทธมารดาพุทธบิดาบุคคลผู้มีบารมีมาก จะต้องไปเสวยวิบากผลแห่งกรรมอยู่ชั้นดุสิตนะเพราะเป็นที่น่ารื่นรม แม้พระศรีอริยเมตไตรปัจจุบันนี้ก็บังเกิดอยู่ใน สวรรค์ชั้นดุสิต สวรรค์ชั้นที่ห้าคือชั้นนิมมานรดี ชั้นนี้หมายความว่าที่ชื่อว่านิมมะก็มีเท้านิมมะ เป็นประธาน เพราะว่าอยากจะบริโภคเสวยวิบากสมบัติสิ่งใด ก็ต้องเนรมิตบริโภคเสวยวิบากสมบัติเอง มีเท้า นิมมาเป็นประธานส่วนชั้นที่หกเรียกว่าปรนิมมิตวสวัตตี มีพญาวสวัตตีมารเป็นประธานแต่ว่าพญาวสวัตตีมารผู้เป็นประธานในสวรรค์ชั้น ที่หกนี้พระอุปคุต หรือบางทีท่านก็เรียกชื่อพระอุปคุตว่าพระกีสนาค ที่เรียกว่าพระกีสนาคะก็แปลว่าท่านผู้ มีร่างกายผอมบาง ท่านชอบไปพักผ่อนเปลี่ยนอิริยาบถในนาคพิภพบาดาล บางทีถ้าไปทางภาคเหนือไปทางพม่าพระอุปคุตเนี่ย เขาเรียกว่าพระบัวเข็ม ญาติโยมเคยเห็นไหม เวลาพระบัวเข็มนี้ถ้าขึ้นไปทางภาคเหนือไปทางพม่า เขาจะมีพระเถระรูปหนึ่งเอามือล้วงลงไปในบาตรแล้วก็แหงนมองดูท้องฟ้า เพราะว่าท่านมองดูท้องฟ้าเพราะท่านไปอยู่พิภพบาดาล ท่านมองขึ้นข้างบนเวลาฉันข้าวท่านมองว่าพระอาทิตย์มันเลยเที่ยงแล้วหรือยังเนี่ย และบางทีท่านก็มีใบบัวมาปกศีรษะไว้ เพราะว่าท่านได้ไปอยู่ใต้พิภพบาดาลมีดอกบัวปกปิดไว้ นี่ คือเกี่ยวกับเรื่องของพระกีสนาคหรือพระอุปคุตพระกีสนาคพอท่านรูปร่างผอม ตอนที่ พญาวัสวติมารเนี่ย จะมาทำลายพิธีกรรมการบูชาสมัยที่พระเจ้าอโศกมหาราชขึ้นครองราชย์ ได้อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา ทำเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน บูชาพระพุทธเจ้าทั่วชมพูทวีป เสร็จแล้วกลัวว่ากลัวพญามารจะมาทำลายพิธีกรรมในการบูชา จึงเข้าไปหาพระ โมคคัลลีบุตรติสสะ พระโนกโมคคัลลีบุตรติสสะก็ ชี้ไปพระอรหันต์ทั้งหลายในขณะที่นั่งประชุมสงฆ์กันอยู่ ในสมัยนั้นมีพญานาคตนหนึ่งแปลงกายเป็นเพศหนุ่มน้อยหรือเป็นมานพน้อย มานั่งอยู่ที่หางแถว ของพระภิกษุทั้งหลาย ไอ้พญานาคนิยมแม้จะแปลงกายเป็นมนุษย์พญาครุฑเห็นแล้วมันก็ บินมาจากท้องฟ้าจะมาโฉบเอาพญานาคไปกิน พญานาคที่แปลงกายเป็นคนก็ร้องพระเถระทั้งหลายช่วยผมด้วยครับผมช่วยผมด้วย พระเถระทั้งหลายก็มองหน้าซึ่งกันและกัน ไม่มีใครช่วยเหลือแต่สามเณรน้อย สามเณรน้อยเป็นผู้ชำนาญด้วยฤทธิ์ ท่านก็เข้าอภิญญาสมาบัติคือวายโยกสิณชั่วกับพริบตาเท่านั้นเองฤทธิ์เกิดขึ้นท่านก็เป่าลม เอาพญาวัสวตาวตีมารกำลังจะโฉบเอาพญานาคเป่าไปตกภูเขาจักรวาล เสร็จแล้วก็ สามเณรก็ได้แสดงตนในท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์พระโมคคัลลีบุตรติสสะก็บอกว่าเณร วันนี้ต้องลงโทษสามเณรแล้วเวลา นาคกุมารมาขอความช่วยเหลือทำไมเจ้าไม่ช่วย ที่ไม่ช่วยก็ว่าเกรงใจพระเถระเมื่อพระเถระไม่ช่วยแล้วก็เป็นหน้าที่ของกับผมครับ สามเณรต้องถูกลงทัณฑกรรม ต้องรักษาการบูชาไม่ให้พญามารมาทำอันตรายในการบูชาเจดีย์แปดหมื่นสี่พัน สามเณรก็เลยบอกพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระบอกว่า ท่านอาจารย์ครับอาจารย์ของผมเนี่ยเป็นผู้มีความสามารถถามว่าใครหรือ ท่านบอกว่าพระกีสนาค หรือพระอุปคุตถามว่าตอนนี้อยู่ไหนอยู่นาคพิภพบาดาล ในขณะนั้นพระโมคคัลลีบุตรติสสะก็สั่งสมณทูตส่งสมณทูตไปนิมนต์ ในสมัยนั้นพระอุปคุตท่านเข้านิโรธสมาบัติอยู่ที่พิภพบาดาล เมื่อไปใกล้ๆท่านก็พูดไปกระซิบที่หูของพระเถระกำลังเข้าสมาบัติอยู่บอกว่าท่านครับ บัดนี้สงฆ์ต้องการพบตัวท่าน พอพูดกระซิบที่หูเท่านั้นก็ออกจากสมาบัติได้ เสร็จแล้วพระเถระก็บอกพระเถระทั้งสองรูปซึ่งเป็นสมณทูตว่าท่านจงกลับไปก่อนเดี๋ยวผมตามไป พอท่านพูดเสร็จเท่านั้นเองพระเถระสองรูปซึ่งเป็นสมณทูตเนี่ย เหาะมาด้วยฤทธิ์ยังไม่ทันถึงที่วัดอโศการามเลย พระอุปคุตกลับมานั่งอยู่ในท่ามกลางระหว่างสงฆ์พอพระเถระสองรูปมาถึงก็เอ้า อาจารย์มาก่อนได้ยังไงเนี่ย เพราะความเป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยฤทธิ์ จึงมาถึงก่อนท่านมีฤทธิ์มากขนาดนี้แต่รูปร่างท่านผอม นะอย่าไปดูว่ารูปร่างผู้มีฤทธิ์ต้องอ้วนท้วนจุ่มม่ำอย่างนั้นไม่ใช่ ท่านกล่าวคติธรรมน่าฟังว่าสัตว์เลี้ยงผอมหรือสีพีนี้สองสิ่ง อีกผู้หญิงรูปดีไม่มีฐาน อีกพระสงฆ์แต่งอินทรีย์นี้อีกอันสี่ด้วยกันมองเป็นไม่เห็นงาม สัตว์เลี้ยงผอมหรือสีพีนะถ้าว่าเป็นสิ่งไม่สมควร พอถึงเวลาเช้าพระอุปคุตท่านก็ไปบิณฑบาตในเมืองปาตลีบุตร พระเจ้าอโศกมหาราชจะทดลองโอ้ ร่างกายผอมแห้งแรงน้อยอย่างนี้จะมาช่วยดูแลปกปักรักษา การบูชาพระบรมธาตุได้อย่างไร ก็สั่งให้นายควานช้างปล่อยช้างที่ฝึกดีแล้ว ตอนที่พระอุปคุตท่านมาบิณฑบาต วิ่งไล่แปร่ตามพระพระอุปคุตพระอุปคุตนี้ท่านก็หยุดยืนดูช้างด้วยอานุภาพแห่งฤทธิ์ เสกช้างตัวนั้นเป็นก้อนหินยืนอยู่ท่ามกลางถนน จนประชาชนทั้งหลายแตกตื่นกันช้างเป็นก้อนหินไป ช้างถึงการสั่นเทา ตกละกำลำบากทนทุกขเวทนา พระเจ้าอโศกมหาราชเมื่อ เห็นเหตุการณ์เช่นนั้นก็เลย ไปขอขมาลาโทษพระอุปคุตบอกว่าช้างเป็นเรื่องของกับผมทดลองเอง ขอท่านจงคลายฤทธิ์เถิด พอพูดเสร็จท่านพระอุปคุตบอกว่าขอช้างจงมีความสวัสดีพอพูดแค่นี้ช้างก็เดินได้ปกติ นี่ท่านมีฤทธิ์ขนาดมากขนาดนี้พระอุปคุต นะเกี่ยวกับเรื่องของการบูชานะเกี่ยวกับเรื่องของการบูชา ที่เมือง ปาตลีบุตร กำลังพูดถึงว่าอุปติเทพ พญาวัสวตีมารเนี่ย มาลังควัน จะมารบกวน มารบกวนการบูชาพระบรมธาตุพระอุปคุตนี้ก็เลยเสก เสกหมาอับ หมาเน่านะ มัด ประคตเอวไปแขวนไว้ที่คอของพญาวัสวตีมาร พญาวัสวตีมารเนี่ย เหาะไปหาท้าวจาตุมหาราชบอกว่าช่วยทีช่วยแก้ที ท้าวจาตุมหาราชก็บอกว่าไม่ได้หรอกท่านทำกรรมหนัก ก็เลยไปหาพระอินทร์พระอินทร์ก็บอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าพระอรหันต์อุปคุต กีสนาคท่านมีฤทธิ์มากผมแก้ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็ทำยังไง ก็ไปขอขมาลาโทษท่านท่านอดโทษให้ ในช่วงระยะเวลาที่กำลังฉลองการเจดีย์ พระอุปคุตท่านก็จับพญาวสวตีมารไป เอาขาไปผูกกับภูเขาจักรวาลด้านหนึ่ง ส่วนเอาศีรษะไปผูกไว้กับจักรวาลอีกข้างหนึ่ง เมื่อบูชาเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเสร็จแล้ว พญาวัสวตีมารเนี่ยเสียใจน้อยใจบ่นว่าตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ ตอนที่เราไปป้องกันไม่ให้ออกบวชก็ดีหรือตอนที่พระองค์ตรัสรู้ก็ดีเราไปห้าม หรือตอนนิพพานเราก็ไปนิมนต์ให้นิพพาน พระพุทธเจ้าไม่ถือโทษ แต่ว่าลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านี้ทรมานเราเหลือเกิน คิดถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตอนนี้ใจอ่อน ปล่อยอะไรก็ปล่อยไม่ได้เพราะพระ อุปคุตท่านผูกด้วยฤทธิ์ เสร็จแล้วพอจิตสำนึกเห็นคุณของพระพุทธเจ้าเลยตั้งความปรารถนาว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าขอสร้างบารมีปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้า พอคิดในใจว่าปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าพระอุปคุตท่านก็ไปถึงไปปล่อยพอดี พอปล่อยเสร็จเรียบร้อย บอกว่าท่านเนี่ย ทำไมจึงทรมานโยมมากขนาดนี้ พระอุปคุตบอกว่าอาตมาภาพนี้เกิดมาเพื่อสร้างบารมีเพื่อทรมานโยม บัดนี้โยมกลับใจแล้ว อขอให้ท่านนั่งในที่อันสมควร เสร็จแล้วพระอุปคุตท่านก็ปล่อยพญาวัสวตีมารเสร็จแล้วก็ติดตามเดินทางมาถึงที่วัดอโศการาม พระภิกษุสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลายทั้งพระเจ้าอโศกมหาราช ก็เลยบอกว่าถามพญาวัสวัตติมารว่าตอนที่ท่านยังมี พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ พระอรหันต์ทั้งหลายก็อยากจะดูรูปร่างกายสิริสมบัติของพระพุทธเจ้า ขอให้พญาวัสวัตติมารเนี่ยเนรมิตพระพุทธเจ้าให้ดูที พญาวัสวัตติมารก็ทำกติกานัดหมายเมื่อข้าพเจ้าเนรมิตร่างกายเป็นพระพุทธเจ้าแล้วท่านทั้งหลายอย่าได้กราบไหว้ผมนะเนี่ยก็ตกลงกัน พอท่านเนรมิตแปลงร่างกายเป็นรูปพระพุทธเจ้าท่านภิกษุสงฆ์องค์อรหันต์มีพระอโศกมหาราช ก็กราบ พระพุทธเจ้า เมื่อกราบพญาวสวัตติมารก็กลับกลายเป็นพญาวสวัตติมารก็ตัดท้อบอกตกลงกันแล้วว่าจะไม่กราบไม่ไหว้ แต่พวกละท่านไม่ยึดกติกา พระอรหันต์ทั้งหลายว่าเราไม่ได้กราบท่านแต่เรากราบพระพุทธเจ้านี่แหละญาติโยม เรื่องของมหากุศลจิต มันทำหน้าที่ไปไปติสนธิไปเกิดเป็นเทวดาเป็นอุปติเทพนะพูดถึงเรื่องเทวดาหน่อยเดียวจบอีกแล้วโยมนะ เดี๋ยวเอาไว้ติดตามในตอนต่อไปมหาวิบากญาณสัมปยุต ส่งผลมันก็เป็นอย่างนี้ วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยาย ต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษาพูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงมาเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร